แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะพวกเราแซ่บพลาซ่า
สวัสดีครับ แซ่บพาซ่าช่วงสิ้นปีแบบนี้ครับหลายคนกำลังวางแผนท่องเที่ยวใช่ไหมฮะพี่บุชครับจะพาทุกคนไปเที่ยวเมืองเก่าที่ปูซานอยู่ประเทศเกาหลีใต้ครับช่วงนี้นี่กำลังหนาวเลย
ใช
เดี๋ยวจะเป็นยังไง่รอชมนะครับ
ส่วนไทยแซ่บวันนี้ค่ะ จะชวนคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับพิษณุโลกให้มากขึ้นค่ะ ที่จังหวัดนี้นะคะเขามีของดีเยอะมากเลย แต่อยากรู้ว่ามีอะไรบ้างต้องไปแซ่บเลยค่ะ
ไทยแซ่บ
ไทยแซ่บวันนี้พาไปจังหวัดพิษณุโลกหรือเมืองสองแคว เพราะมีแม่น้ำน่านและแม่น้ำแควน้อยไหลผ่าน เมืองนี้เต็มไปด้วยความสวยงามและวัฒนธรรม มีพระพุทธชินราชองค์ใหญ่สวยตระการตา ประดิษฐานที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร มีวัดจุฬามณีที่ภายในมีพระพุทธบาทจำลอง มีน้ำตกชาติตระการที่ทำให้สัมผัสความสวยสดชื่น มีภูหินร่องกล้าที่เต็มไปด้วยความสวยงาม ความตื่นตาของธรรมชาติ นอกจากนี้ยังมีของดีอีกมากมาย จะเป็นอย่างไรไปแซ่บกันเลย
ตอนนี้เราอยู่กับพี่จิตรครับประธานบิสครับจังหวัดพิษณุโลกครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
พี่จิตรครับสวัสดีครับถามก่อนเลยเราเป็นคนพิจิตรหรือเป็นคนพิษณุโลกครับ
ะ
คนพิษณุโลกค่ะ
คนพิษณุโลกแต่เราชื่อจิตรก็เลยเป็นพิจิตร
จิตรใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่จิตร
อ๋อ
ใช่ค่ะ
<chuckles> ค่ะ
พิจิตร
<chuckles>
มุกของคุณป๊อปปี้
มุกของมุก
ถามถามอยากรู้
เออแต่
ทุกที่
ครับผม
ว่าทีนี้ต้องถามพี่จิตรก่อนเลยว่าถ้าเกิดว่าเราพูดถึงจังหวัดพิษณุโลก
เลย ค่ะ
อืม
เราต้องนึกถึงอะไรคะ
ค่ะ นึกถึงหลวงพ่อชินราชค่ะทุกคนจะต้องนึกถึงเลยค่ะ
อื ม ค่ะ แล้วก็ยัง
อืม
ใช่ค่ะ
มีเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะคือพิษณุโลกเนี่ย คือพระพุทธชินราชงามเลิศ ถิ่นกำเนิดพระนเรศวร สองฝั่งน่านล้วนเรือนแพหวานฉ่ำแท้กล้วยตาก
อืม โอ้
ค่ะ
นี
เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เยอะมากค่ะ
่
ไม่ว่าจะเป็นชาตกาลนครไทย
ครับ
ค่ะ
เนินมะปราง อ่า เนินมะปรางก็จะมีถ้ำค้างคาวค่ะ
โอ้
ตอนนี้ภูลมโลนี่ดังค่ะ หนาวมากค่ะตอนเนี้ย
หนาวมากตอนนี้เพราะว่าเป็นช่วงแบบนี่สิ้นปีแบบนี้ด้วยยิ่งหนาวเข้าไปอีก
ใช่ค่ะตอนนี้ประมาณ ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
โอ้ยอ้าวเรียกได้ว่าสถานที่ท่องเที่ยวก็เยอะมีแหล่งประวัติศาสตร์มากมายแต่ว่าสินค้าที่พิษณุโลกก็มีเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ มากมายเลย ใช่ค่ะสินค้า
อืม
จี ไอ เยอะค่ะ
ๆเริ่มต้นที่สินค้า จี ไอ ตัวแรกก่อนเลยครับ
ใช่ค่ะ ก็จะมี ส อ่า สับปะรดห้วยมุ่นตัวนี้ค่ะ ที่ อ่า อำเภอนครไทยค่ะ
อ๋อ
อ่าห้วยมุ่นเนี่ยมันแตกต่างจากจังหวัดอื่น
อืม
แล้วก็ที่อื่น คือเนื้อมันจะฉ่ำหวาน
ครับ
อืม
ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ไม่กัดลิ้นค่ะ
อ๋อค่ะ
อ๋อไม่กัดลิ้น
ใช่ค่ะ หวานมาก ฉ่ำมากค่ะฉ่ำเวอร์ค่ะ
นี่ สามารถทานแบบเยอะๆได้
ได้เลยค่ะ
อ๋อไม่ต้องกังวลว่าจะกัดลิ้น
เป็นเออ เป็นช่วงนี้ก็คือมีสับปะรดอยู่แล้วใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมีค่ะ แต่ว่าหน้าเนี้ยมันจะน้อย แต่ว่าแบบอันเนี้ย น เนื้อจะเป็นเนื้อ หนึ่ง แต่ตอนนี้คือแบบหน้าฝนน่ะมันก็จะ อ drop ลงมานิดหนึ่ง
อืม
อ๋อ
ค่ะ
แต่ก็ยังมีให้ได้ชิมกัน
ได้ค่ะใช่
แสดงว่า
เออ
ค่ะ
จริง ๆ ถ้านับจริง ๆ คือมีตลอดทั้งปีเหรอครับ?
มีทั้งปีค่ะ
อ๋อ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงที่หน้าสับปะรดเลยจะเยอะหน่อย
ใช่ค่ะ
อ๋อ นี่เห็นไหม
ค่ะ
ใครที่อยากลองทานมาลองทานกันได้
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะครับ อ้าวตัวต่อมาครับ
แล้วก็ตัวต่อมาก็คือเป็นกล้วยค่ะ อันนี้เป็นพันธุ์มะลิอ่องนะคะ เป็นพันธุ์ อ่า มะลิอ่องที่พระเทพเนี่ย อ่า พระราชทานให้คนจังหวัดพิษณุโลก
ค่ะ
ค่ะ ดังนั้นน่ะมะลิอ่องเนี่ยปลูกในพิษณุโลกที่ ที่แรกของประเทศไทย
อ
เป็น
อ๋อ
ืม
พันธุ์มะลิอ่องที่ประเทศ อ่า พระราชทานให้
ครับ
ค่ะ
ค่ะ เป็น แล้วก็นำมาแปรรูปเป็นสินค้า จี ไอ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยตาก กล้วยตาก กล้วยสติ๊ก แล้วก็กล้วยม้วน แล้วก็เป็นหลาย ๆ อย่างเลยค่ะที่แปรรูป
อาถ้าจะพูดถึงสินค้า จี ไอ คือต้องบอกว่ามีเยอะมาก แต่อยากถามจุดเด่นของเขาก่อนว่า
ใช่ค่ะ
ถ้ามาปลูกที่พิษณุโลกแล้วรสชาติมันจะออกเป็นยังไงครับ?
อืม
อ่า มะลิอ่องเนี่ยมันได้เปรียบ อ่า จากพันธุ์อื่นตรงที่ว่า หนึ่ง ไส้มันจะเหลือง และ
อืม
อืม
และก็นุ่ม
ครับ
เนื้อมันจะนวล
เออ
ค่ะ สังเกตไหมคะ เนี่ยค่ะ มันจะกลม ๆ ป้อม ๆ แบบเนี้ยค่ะ มัน
แล้ว
แน่น ๆ
จะเนื้อ
มีเม็ดมี
เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ไต อะไรงี้ไหมครับ?
อันนี้ไม่มีเม็ดค่ะ มะลิอ่องจะไม่มีเม็ด ได้เปรียบค่ะ
โอ้โฮ หายากนะ
ค่ะ ไม่มีเม็ด แล้วก็นุ่มมากค่ะ
เพราะว่าจริง ๆ เวลาผมทานเนี่ยจะรู้สึกว่าทุกครั้งที่เจอไตต้องมาคอยเอาออกบ้วนทิ้ง
อืม
อะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้คือกินได้ทั้งลูกเลย
อันนี้ของพิษณุโลก
อืม
ทานได้ทั้งลูกเลยค่ะ
ว้าว น่าสนใจมากเนาะ
ค่ะ
แล้ว
ค่ะ
อะ พอมาในรูปแบบนี้ ใช่ไหมครับ นำมาแปรรูปมีอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ มาแปรรูป
ค่อย ๆไปได้เลย
ก็จะมีตั้งแต่กล้วยตากธรรมชาติค่ะ ตัวเนี้ยจะไม่มีน้ำตาลนะคะกล้วยตากธรรมชาติ
อืม เออ
แล้วจะมีแบบกลมแบบแบน แล้วก็จะมีกล้วยสติ๊ก
ค่
ครับ
กล้วยม้วนค่ะหลายรูปแบบค่ะ
ะ อืม
แล้วก็จะมีกล้วยไข่
อันนี้ที่ฝนชิมไปจะเป็นกล้วยตากธรรมชาติ
ธรรมชาติเลยค่ะ
เออ
คืออร่อยแบบที่หวานธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องเติมใดทั้งสิ้น คืออร่อยอยู่แล้วแล้ว
ค่ะตัวเนี้ย
อืม
ชอบตรงที่ไม่มีเม็ดจริง ๆค่ะ
ค่ะและที่สำคัญนะคะ ของเราเน้นความสะอาดนะคะ เราตากในโดม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ รับประกันจะไม่มีแมงวัน จะไม่มีอะไรเลย
อ
เราคุมื
ตาก
ม
เรื่องคุณภาพอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ในโดมค่ะ ค่ะพลังงานแสงอาทิตย์
อืม
แล้วก็
อืม
อืม
การที่เราจะเอามาออกจำหน่ายเนี่ย เราอบอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ
อบเพื่อฆ่าเชื้อใช่ค่ะ
อ๋อ ฆ่าเชื้ออีกรอบหนึ่ง นี่ไม่ต้องกังวลแล้วว่าจุลินทรีย์หรือแบคทีเรียจะเติบโตบนกล้วยของเรา
ใช่ค่ะใช่
ไม่ต้องกลัวเลย
ไม่ต้องกลัวเลย
เราอบฆ่าเชื้ออีกรอบหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างงี้ราคาเป็นยังไงบ้างคะพี่จิตร
อ่า ราคาต่อ หนึ่ง กิโลนะคะ อยู่ที่ ร้อยยี่สิบ บาท
ค่ะ
หรือถ้าจะเป็นแพ็กก็มีตั้งแต่แพ็กละ ยี่สิบห้า บาท สี่แพ็กร้อย สามห้า
โอ้
สามแพ็กร้อยห้าสิบ
โอ
บาทหก้สิบ
โอ้โฮ
บาท แล้วแต่ลูกค้าต้องการแบบไหนมีหมดเลยค่ะ
โอ้ ดีจังเลย
โอ้โฮ
ราคาดีมาก
ค่ะ
สะอาด ปลอดภัย ไม่ใส่สาร ไม่เติมน้ำตาลเพิ่ม
อืม
แล้วก็ยังราคาดีอีกด้วย
อืม
ค่ะ และที่สำคัญนะคะ
นี่
พอจาก อ่า กล้วยตากเสร็จปุ๊บ เรามาแปรรูปเป็นกล้วยเบรกแตก
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ยัง
อืม
ค่ะ
ใช้กล้วยน้ำว้าอยู่
ใช่ค่ะเป็นพันธุ์มะลิอ่อง
อ๋อ ค่ะ
อ่า ก็จะมีหลายตัวค่ะ มีตั้งแต่ปาปริก้ามี
ครับ
นี่
ค่ะ ตัวนี้เป็น ค่ะ
มีหลาย
เคลือบ
ตัวนี้
รสชาติ
คาราเมลไหมคะ?
คาราเมลค่ะ ตัวนี้อร่อยไหมคะ?
<chuckles> อื้อฮือ
โอ้โฮ มีหลายรสชาติมาก
เสียง
ๆ เนาะ
กรอบมาก
ฟังเสียงกรอบ คือ คือเขาขึ้นชื่ออยู่แล้ว กล้วยเบรกแตก
ค่ะ
อื้อฮือ
เนาะ แล้วที่เราเห็นเนี่ยมีแบบ แบบยาว แบบสั้น แบบฝาน มี มีหมดเลย
มีหมดเลยค่ะ มีทุกแบบเลยค่ะ
รสชาติมีอะไรบ้างนะครับ มีออริจินัล
ใช่ค่ะแล้วก็
มีปาปริกา
ใช่ค่ะ มีอบเนย
อบเนยคาราเมล
มีหวามีคาราเมล
มีหวาน
ค่ะ
โอ้โฮ เรียกว่าหลากหลายมาก
มี อ หลายรสชาติเลยค่ะแล้วค่ะ
หลายรสชาติ พี่ฝน
แล้วก็มีที่ อ่า เป็นปรุงรสด้วย
อืม
ค่ะ
ที่ว่าอบแบบมีสมุนไพร มีพริก มี
มีให้เลือกเยอะมาก
ตะไคร้มีใบมะกรูด ใช่ค่ะ
อ๋อ แต่อันที่ฝนชิมจะเป็นเคลือบคาราเมล
ค่ะ
เออ
คือเบรกแตกจริง ๆ คือกินแล้วหยุดไม่ได้
อืม
ก่อนเข้ารายการก็กินไปแล้ว ก็คือแบบเหมือนมันอยากกินต่อเนื่องโดยที่
เออ
ไม่อยากหยุดอะ
ผมถามหนึ่งอันนี้ใช้การทอดหรือเปล่า?
อร่อยมาก
อบค่ะ
อบนะ ย้ำว่าเป็นการอบนะครับ
ใช่ค่ะ ใช้อบเอาค่ะ
อืม
คนที่ดูแลเรื่องสุขภาพก็สามารถทานได้
ค่ะ แล้วก็ ค่ะ แล้วก็จะมีมะขามนะคะ
นี่
อืม
เพราะว่าพิษณุโลกกับเพชรบูรณ์เนี่ยเป็นจังหวัดที่ติดต่อกัน
ครับ
ดังนั้นน่ะก็จะมีมะขามเยอะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ก็เราก็จะมาแปรรูปค่ะ เป็นมะขามแช่อิ่ม
อืม
อ่าทั้งแบบแกะเม็ด ทั้งแบบอบธรรมชาติ
อืม
ค่ะ
ทั้งคลุก อันนี้ตัวนี้จี๊ดจ๊าดค่ะ
อื
ครับ
จี๊ดจ๊าดตัวนี้ของเราก็เป็นบ่อเกลือเป็นบ่อเกลือของอำเภอนครไทยกับชาติการ
ม ค่ะ
โอ้
ต้นตำรับเลยค่ะ เป็นบ่อเกลือที่ขุดค้นพบของอำเภอชาติการ
อืม ก็คือของดี
ครับ
บ่อเกลือใช่ค่ะ
ในจังหวัดด้วยแหละ
ใช่ค่ะ
นี่
อย่างมะขามเรามันจะหวานอมเปรี้ยวไหมคะ?
ใช่ค่ะหวานอมเปรี้ยวแล้วก็ยิ่งมาเจอเกลือที่อ่าบ่อเกลือเนี่ยอยู่ที่อำเภอชาติการ
อื ม โอ้โฮ
อำเภอนครไทย
ยิ่งใช่เลย
กินแบบนี้ยิ่งตื่นเลยจี๊ดจ๊าด
ใช่ค่ะใช่มีประโยชน์มาก
ว้าว
แล้วอันที่เป็นกล่องหัวใจอย่างงั้นเท่าไรอะคะ?
ด้วยค่ะ อ่า กล่องหัวใจอันนั้นอยู่ที่ สามสิบห้า สามอันร้อยค่ะ
โอ้โฮ ไม่มีเม็ดแล้วด้วย
ไม่มี
กลับมา
เพลิน
เม็ดค่ะ อบเรียบร้อย
กลับมากล้วยเบรกแตกราคาเท่าไรนะครับ ย้ำให้เราหน่อย
อ่า เบรกแตกจากถุงใหญ่
ถุง
ๆ นี้ปกติ หนึ่งร้อยอ่า
ครับ
ตอนนี้เหลือ หกสิบ บาทค่ะ
หกสิบบาท
อ๋อถุงใหญ่เท่านี้เลยนะคุณผู้
ใช่ค่ะหกสิบบาท
ราคาดี
ค่ะ
ชม
สุด ๆ อ้าวยังมีของดีอีก
อืม
ค่ะของดีคือเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะ
หนึ่งอย่างนี่เลย
เป็นสินค้า จี ไอ ค่ะ
ครับ
เป็นสินค้า จีไอ
อ๋อ
ตัวเนี้ยส่งนอกนะคะ
อืมแต่เรายัง
อืม
คนไทยยังมีโอกาสได้กินใช่ไหมคะ?
ใช่
ใช่ค่ะ แล้วก็น้ำดอกไม้เนี่ยของเนินมะปรางเนี่ยมันจะขึ้นชื่อตรงที่ว่าเนื้อมันจะนวล
ค่ะ
เหลืองผิวอะ
อ๋อ
อันนี้เอามาอบนะคะ
อ๋อ นี่ก็คือมี
อบธรรมชาติไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มเลยนะคะ
อื้อฮือ
มันจะได้
มีผลสด
ไม่ใส่น้ำตาลเพิ่มเหรอ?
รสชาติไม่ใส่ค่ะ ไม่ใส่อะไรเลยค่ะ
อร่อยไหมคุณป๊อปปี้
โอ้โฮ
อบธรรมชาติเลย
เฮ้ย อร่อยมาก อย่างแรกคือไม่มีไต ไม่มี
ค่ะ
อืม
เสี้ยน
ไม่มีค่ะ ไม่มี
หวาน เปรี้ยว เนี่ยกลิ่นที่เด่นออกมาเลยคือเปรี้ยว
ค่ะ
แล้วผมชอบกลิ่นนี้มาก
อืม
แล้วมันมีความหอมดอกไม้อะ
อื้อฮือ
ค่ะ เป็นกลิ่นน้ำดอกไม้เลย
เออ โอ้โฮ ฟินมาก
แล้วยังมีแปรรูปเป็นเหมือนมีน้ำตาล
ค่ะ
มีอบยังไงด้วยใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะเป็นอ่าเป็นมะขาม เอ๊ย เป็นมะม่วงสี่รส แล้วก็เป็นมะม่วงสติ๊ก
ค่ะ อ๋
ค่ะ เป็น
อืม
อ
แล้วก็เป็นมะม่วงดอง มะม่วงดองตัวนั้นก็อร่อยมากค่ะ
ค่ะ โอ้โฮ
อืม
แล้วก็เป็นตัวนั้นจะเป็นอกล่องค่ะ ที่เป็นรูปหัวใจ เป็นมะม่วงอกล่อง
ค่ะ ราคาเป็นยังไงบ้างคะ?
โอ้
ค่ะ ราคาก็ตัวนี้นะคะ ต แต่ตอนเนี้ยมะม่วงมันหมดหน้า
ไม่ใช่หน้าฤดูกาลเขา
ใช่ค่ะ ตอนนี้มะม่วงตอนนี้ก็ที่สวนก็อยู่ที่ประมาณโลละ ห้าสิบ บาทนะคะ น้ำดอกไม้
อื
ค่ะ
ม
ค่ะ
ก็ยังถือว่าราคาดีนะ
ถูกมากเลยค่ะ
ก็ราคาเบาอยู่ดีนะ
ในกรุงเทพเชื่อไหมเจอโลละ
ค่ะ
ร้อยแปดสิบ อะ
ใช่
แต่ถ้าเป็นพวกอ่า
ก็ยังราคาดีอยู่เลย
ที่เป็นรูปหัวใจ อะไรงี้ พวกนี้คือสามแพ็กร้อยหมดเลย
ครับ
อ๋
แปรรูป สามแพ็กร้อย
ใช่ค่ะ
อ
อา มาอุดหนุนกันได้แต่อีกหนึ่งอย่างที่อยากพูดถึงคือเห็ด
เออ
ค่ะ ตัวนี้เป็นเห็ดนางนมค่ะ นางนมกับนางนวลนะคะ
อืม
ค่ะ
ตัวเนี้ยค่ะมีประโยชน์เยอะค่ะ ของอำเภอ
ครับ
ตัวนี้ของพรหมพิรามค่ะ
อืม
อืม
พรหมพิรามเนี่ยของเขาขึ้นชื่อในการ อ่า เพาะเห็ด เขาเพาะเห็ดค่ะ
อืม
แถว อ่า แล้วก็เป็นมะขามป้อมที่เขาปลูกไว้
ครับ
อ่า พอ วัตถุดิบเนี่ยมันเยอะเขาก็มาส่งแปรรูปเขามาส่งให้เราแล้วก็มาเราก็มาแปรรูปเป็นอ่ามะขามป้อม
อืม
แช่อิ่ม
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 โอ
ค่ะ
้มันก็จะลดความเปรี้ยวลงนะ
นี่ไม่ใส่สารเพิ่ม
ใช่ค่ะ
คะพี่นะ
และและตัวนี้เลยค่ะเด่นสุด
อันนี้กะปิอะไรนะเนี่ย ไม่มีกลิ่นเลย
อันนี้ไม่ใช่กะปิค่ะตัวนี้เป็นอินทผลัมกวนค่ะ
อ้าวไม่ใช่กะปิเหรอครับ อะไรครับ โอ้ เหรอ
เป็นเจ้าแรกในประเทศไทยค่ะอินทผ้ลัมกวนตัว
โอ
อืม
นี้เป็นพันธุ์โคไนซี่นะคะมีเจ้าเดียวแล้วก็เจ้าแรกในประเทศไทยค่ะ
นี
ไม่เคยได้ยินชื่อนี้
่
ใช่ค่ะอินทผลัม
<chuckles> โกไนซี่
ค่ะเป็นอินทผลัมที่อร่อยมากค่ะ
นะครับ ครับ
ต้อง
แล้ว
นี่ต้องมา
ลองชิมดู
ก็ค่ะ
ลอง
ฝั่งนี้เป็นอะไรคะ
ตัวนี้ค่ะตัวนี้มีตั้งแต่มีมันมีเผือกนะคะ
ค่ะ
ครับ
อ่ามีหลายอย่างเลยค่ะตรงนั้นมีเผือกหวานเผือกเค็มมีมันม่วงมีบัวหิมะค่ะตัวนี้ใช้อบนะคะแล้วก็
อันนี้คือกินแล้วหยุดไม่
เป็นอบเหรอ?
ใช่ค่ะเหมือนกันค่ะตัวนี้ก็
ได้เหมือนกัน
ฟัง
ขายยังไงคะถุงหนึ่ง
ถุงหนึ่งก็หกสิบบาทค่ะ
เออ
โอ
หกสิบบาท
้
ตอนแรกนึก
ค่ะถ้าเป็น
ถุง
ว่าทอดเออเป็นอบนะ
ถุงเล็กค่ะถ้า ถ้าเป็นถุงเล็กนั้นสี่ถุงร้อยค่ะ
สี่ถุงร้อย
โอ้โฮ
ค่ะ
นี่ คนรักสุขภาพก็ทานได้ ฟินสุดๆ
ค่ะ
ใช่ค่ะแล้ว
เลยแหละ
ส่วนฝั่งนี้เป็นชุดสวย
ก็ค่ะอันนี้เป็นชุดของชาติพันธุ์ของ
ครับ
ๆค่ะ
อ่าม้งแถวพิษณุโลกจะมีม้งนะคะ
อ
ครับ
อ่าอยู่ที่ชาติการกับนครไทยค่ะ
า ค่ะ
อืม
ตัวนี้ก็คือเป็นชุดของประจำเผ่า
มีจำหน่ายด้วยเหมือนกัน
อืม
มีค่ะที่แถวแถวข้างทางแถวของแล้วก็ของโอท็อปมีค่ะ
นี
โอ่
ถ้าอ้ยากได้อะไรก็แล้วแต่ที่คุณผู้ชมดูอยู่หน้าจอตอนนี้นะคะ
ค่ะ
โทรได้เลย
นี่
ของดีของพิษณุโลกเยอะจริงๆ
อยากให้ชวนหน่อยครับพี่จิตรครับว่าไปเที่ยวพิษณุโลกในช่วงนี้อากาศหนาวๆเลย
ค่ะ
อ้าวเชิญครับ
ตอนนี้ค่ะถ้าอ่าท่านที่ชมอยู่นะคะอยากให้ไปเที่ยวนะคะไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อชินราชแล้ว
ครับ อืม
อืม
ก็ หนึ่งถึงห้า นะคะของทุกปีอ่าจะมีวันอ่าปีใหม่ม้ง หนึ่งถึงห้า
ค่ะ
มกราค่ะที่นั่นคือไม่ว่าจะเป็นภูลมโลไม่ว่าจะเป็นน้ำตกค้างคาวคือไปที่พิษณุโลกที่เดียวคือได้เที่ยวหมดเลย
เออ เที่ยวหมดเลย
นี่
ใช่ค่ะมีน้ำตกหลายที่มากค่ะ
นี่ หยุดยาวไปเที่ยวกันได้
ใช่ค่ะ
ขับรถกี่นาทีครับ
ขับอ่า
วันนี้ขับมาเองด้วยนะครับพี่จิตรครับ
ตอนนี้ขับมาเองค่ะขับจากกรุงเทพไปที่พิษณุโลกประมาณ สี่ถึงห้า
ไม่
อ
ชั่วโมง
ไกล
ค่ะถ้านั่งรถไฟถ้านั่งมีเครื่องบินค่ะมีเครื่องบิน
า
ถ้าบินไป อา บิน
ใช่ค่ะมีเครื่องบินเครื่องบินก็มีสองรอบนะคะช่วงเช้ากับตอนเย็น
ค่ะ
อาจัดตารางให้ดี
มีสองรอบค่ะตอนใช่ค่ะจัดตารางดูแล้วก็ค่ะเลือกได้ค่ะแล้วก็รถไฟรถไฟก็สะดวก
เลือกได้
รถไฟก็มีด้วย
ค่ะ มีค่ะรถไฟมีรถนอนไปถึงที่เลยค่ะไปได้เลยใช่ค่ะ
ตื่นมาก็ถึงเลย มีเรือไหมเรือ
เรือไม่มีค่ะ
เรืออาจจะยังนะ เรืออาจจะยังนะพี่จิตรบอก
<laughs> เรือยังไม่มีค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่จิตรครับ
ค่ะค่
ไปเที่ยวเยอะ
ขอบคุณค่
ะขอบคุณค่
นะฮะ ขอบคุณค
ะ
ะ
รับ
ช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมขาเดี๋ยวกลับมาช็อปสินค้าจาก O Shopping นะคะ โปรดีมากๆเลย รวมถึงมาดูพี่บุชค่ะว่าพาไปเที่ยวตลาดเก่าที่เมืองปูซานจะเป็นยังไง ตอนนี้พักสักครู่ค่ะ
แซ่บ พลาซ่า
วันนี้นะคะพี่บุชจะพาไปทานของอร่อยค่ะ ที่ตลาดเก่าเมืองปูซานนะคะ อยากรู้ว่าจะหน้าตาเป็นยังไงอร่อยขนาดไหนไปแซ่บเลยค่ะ
ช่วงแซบ from Korea กับบุชเลอชัง มาครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมจะพาไปตลาดที่ชื่อว่ากุ๊กเจนะครับผมเป็นตลาดเก่าของเมืองบูซานเลยนี่นะครับก็จะมี traditional food รวมถึง street food ที่กำลังฮอตฮิตครับ บ่ายวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปเดินตลาดที่ปูซานครับช่วงนี้ผลไม้หน้าตาน่ากินมากผมขอจัดลูกพีชสักหน่อยรสชาตินี่คือหวานกลมกล่อมเลยนะครับตลาดที่เรากำลังจะไปชื่อว่าตลาดกุ๊กเจครับเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นมีของขายมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นของกินของฝากก็มีอันนี้ผมกำลังชิมขนมเขาอยู่และผมก็มาเจออาจุ่มมาคนนี้ครับยืนหน้าสวยเลยครับกำลังทอดของอยู่อ่ะผมก็ต้องจัดสักหน่อยสิครับเมนูของทอดของเขาก็มีกุ้งเทมปุระแล้วก็พริกสีเขียวแบบนี้นะครับยัดไส้หมูทอดหน้าตาน่ากินมากเลยครับเขาจะทอดร้อนๆเลยนี่ยื่นให้กับมือจิ้มกับน้ำจิ้มซีอิ๊วนะครับถูกใจคนรักของทอดมากแนะนำตัวพริกยัดไส้หมูทอดเลยคือมันรสชาติดีสุดๆครับตลาดคึกคักมากครับระหว่างทางมีอะไรให้ชมนี่เขากำลังเติมของตอกปอกกีกันเป็นซอสแดงๆแต่อีกหนึ่งเมนูห้ามพลาดนะครับที่เวลามาเที่ยวตลาดนี้ก็คือยำวุ้นเส้นเกาหลีสไตล์ปูซานครับผมร้านนี้เขาขายกิมบับด้วยอ่ะเดี๋ยวผมจะสั่งคู่กันไว้มาชิมกันเลยครับ มาถึงตลาดกุ๊กเจนะครับก็ต้องมากิน spicy glass noodle นะครับหรือคล้ายๆกับบิบิมบับครับผมแต่เขาจะเป็นวุ้นเส้นแบบนี้เลยฮะ วุ้นเส้นเขามีความหนาหนึบกว่าบ้านเรานะครับผมเวลาทานก็คลุกซอสแดงแบบนี้เขาก็จะบีบน้ำมันงาใส่ไปด้วยมีงาคั่วมีสาหร่ายนะครับผมเอาไว้ทานแบบนี้เลยครับเห็นไหมครับว่าคลุกออกมาแล้วหน้าตาดีนะทุกคนซอสนี่มีความฉ่ำสีแดงสวยรสชาติหอมมันครับและนี่ก็คือกิมบับครับข้าวห่อสาหร่ายสไตล์เกาหลีอยู่คู่กับเกาหลีมาช้านานแล้วครับผมดั้งเดิมเราจะเป็นไส้ผักแต่สมัยนี้ก็มีไส้เนื้ออะไรเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมแล้วก็กินคู่กับลูกชิ้นปลาเส้นเกาหลีครับผมฟินๆเลยแหละตลาดเนี้ยคือเป็นอาหารที่มีความดั้งเดิมสไตล์เกาหลีแท้ๆไม่ว่าจะเป็นพวกซอสแดงน้ำมันงาที่เขาใส่นะครับเป็นเอกลักษณ์เลยแหละมีความหอมมันนะครับแล้วก็นัวๆนิดๆด้วยและนี่แหละครับก็คือบายของผมนะครับที่เมืองปูซานแล้วเจอกันใหม่คราวหน้านะครับสวัสดีครับ
ของกินดูน่าอร่อยมากเลย แล้วก็ถ้าเกิดว่าไปช่วงนี้นะคะ ปลายปีแบบนี้หนาวแน่นอน <chuckles>
ต้องคือถ้าเข้าโซลเนี่ยคือหนาวสั่นเลยนะแต่ถ้าออกมาปูซานหน่อยๆเนี่ยคือติดทะเลด้วยได้ชมบรรยากาศด้วยแล้วก็ได้ความหนาวด้วยแหม่กลิ่นอายดีมากๆครับจบรายการเราไปอย่าลืมติดตามรายการข่าวสามสีนะครับ
อืม โอ้ ค่ะ ค่ะ วันนี้เราหมดเวลาแล้วค่ะ วันนี้พวกเราแซ่บพาซ่าส์
แซ่บพาซ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แซ่บ พลาซ่า